เอาเลยเอาเลย
อ่ะสวัสดีครับน้องชายแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมเงินเสียชาติไทยครับ
อืมวันนี้เป็นไงบ้างม้วนเดียวเลย
อ่ามาเป็นคู่สองครับ
ง่ายไหมถามก่อน
ก็ไม่ง่ายครับตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์เป็นไงสามยกแรกอึดอัดไหมครับ ผู้ชกมาเป็นยังไงบ้าง
ยกมาแข็ง
แล้ววันนี้เราเรามั่นใจเลยยกไหน
ยกสี่ครับ
ยกสี่ได้อะไรครับ
ได้ครับเขาล้มแล้ว
เหมาทั้งยกเลยแล้วยกสุดท้ายเป็นไง ตกใจไหมตอนที่เขาอาชีพฝั่งนู้นหนึ่งล้าน
หนึ่งหนึ่งล้านตกใจไหม
ตกใจอยู่ เขาเขาเดินเข้ามาเร่งวิ่งเข้ามาหาเราตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่
<laughs>
เราก็ บล็อกไว้ ไม่ให้เขาทำอะไรเราได้
เข้ามาชกในกรุงเทพกี่รอบแล้วครับน้อง
สามสี่รอบ
สามสี่รอบแล้ว พูดถึงลูกเกมวันนี้โดยรวมพอใจผลงานไหมครับ
พอใจนิดนึง
นิดนึงจุดไหนเลยที่ไม่พอใจ
ไปถอยครับ
ถอย
อ่ะเทรนเนอร์คนไหนเนี่ยเทรนเนอร์
ครับ
เทรนเนอร์เทรนเนอร์อ่ะเทรนเนอร์เป็นไงพี่ไฟนี้
ครับก็
นี่เนี่ยเนี่ย
อ่า เป็นเทรนเนอร์กองเชียร์อ่ะเป็นไงไฟนี้
ครับ ก็วางแผนมาอย่างเงี้ยครับเลี้ยงลูกแข็งแรง
ได้ลูกแข็งแรง
ครับผมเพราะสไตล์มวยเราแข็งแรงครับ
มีอาชีพบ้างไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่น่ามีครับ
ไม่มี
แล้วเรื่องน้ำหนักน้องเป็นไงบ้าง
อ๋อไม่มีปัญหาครับวันนี้ทำสบายสบายครับสี่สามโล
วางแผนอนาคตน้องไงบ้างครับ
เออ
อนาคตเป็นไง
ก็ต้องแล้วแต่ครับให้เขาขยันซ้อมเยอะครับแล้วก็แล้วแต่อนาคตเขายังเด็กอยู่ครับ
ไฟหน้าน่าจะดีกว่านี้เพราะว่าเขาลื้อไปดีไปนาน
อ่าหน้าตาเหมือนโจโจ้เหมือนโจโฉเหมือนโจโจ้เลยนะหน้าตาคล้าย
อ๋อก็โตมาด้วยกัน
ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ที่
สอนอยู่วัดสแกครับ
วัดสแกครับชัยนาท
นะครับ อ่ะมีอะไรจะฝากกับแฟนมวยไหมไฟนี้
ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
โอเค